สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวมาพร้อมกับดัมเบลส่วนตัวเลยนะคะ ดัมเบลส่วนตัวไม่ยอมให้ออกกำลังกายเลยนะคะ เลยเอามาเป็นดัมเบลให้แม่เลยนะคะเนาะ ใครพอมีเวลาก็มาวันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้ ขยับร่างกายนะคะแม่กาวก็ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลิลลี่ให้อุ้มนะคะ วันนี้ส่วน น้องลียากินนมอยู่ข้างๆแม่กาวเลยค่ะ มาค่ะ เบาๆกันเลยนะคะ เอาน้องลิลลี่เป็นดัมเบลให้แม่นะคะ ไปค่ะ เบาๆค่ะ อุ้มให้ ร้องให้อุ้มค่ะแม่กาก็เลยต้อง เอามาเป็นดัมเบลให้ค่ะ ดัมเบล8 กิโลค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะเนาะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยแล้วกันนะคะ แม่กาวทำข้างละ15นะคะ ทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองนะคะ
มากี่ลูก มากี่ลูก
ข้างละ15นะคะเน้นกระชับ ต้นขากับก้นกันนะคะ น้องกินบลูเบอร์รี่อยู่ค่ะ แม่ยอมให้แม่ออกกำลังกายค่ะวันนี้ ให้อุ้มอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้ แม่ก็เลยอุ้มไปด้วยออกไปด้วยนะคะ แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะ อยากออกกำลังกายก็อยากออกนะคะ ลูกก็ต้องเลี้ยงไปด้วยนะคะ น้องชอบจ้ะ ชอบให้แม่อุ้มทำไปด้วยจ้ะ แม่ก็มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันเนี่ยค่ะจ้ะ แม่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยจ้ะ เหมือนจะหลับเลยจ้ะ เหมือนจะหลับเลย ง่วงจ้ะ หลับแล้วจ้ะ หลับจ้ะ หลับแล้ว กินบลูเบอร์รี่ไปด้วย หลับไปด้วย โอเค โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ โยกไปโยกมาเดี๋ยวก็หลับจ้ะ หลับจ้ะ